ขั้นตอนแรกนะครับ ต้มน้ำนะครับ เพื่อจะลวกผักนะครับ แล้วก็ ลวกหมูลวกกุ้งนะครับ เอาละครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลวกผักกันก่อนนะครับ ผักกับเห็ด ใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ ได้ไม่เสียเวลาในการลวกครับ ผักสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาผักขึ้นก่อนนะครับ ถ้ามีกระชอนก็ใช้กระชอนนะครับ จะได้ไวนะ อันดับต่อไปก็ลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผม เก็บเครื่องปรุงไว้นะครับ เอาไว้ใส่ด้วย เอาขึ้นได้เลยนะครับ ลวกแค่เส้นพอนุ่มๆพอนะครับ เดี๋ยวมันจะอืดเกินไปนะครับ ถ้าใครใจดีบริจาคกระชอนก็ได้นะครับ แล้วก็ลวกหมูลวกกุ้งต่อเลยนะครับ เอาละครับ น้ำเดือดอีกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอากุ้งขึ้นกับหมูขึ้นแล้วนะครับ เอาละฮะทุกอย่างพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันแรกนะครับ น้ำปลานะครับผม มะนาวนะครับ ชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปเลยนะครับ1ลูกนะครับ อันต่อไปน้ำตาลนะครับผมจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ มันจะหอมแล้วก็หวานนะครับ นะครับ ละลายน้ำตาลก่อน เอาละครับน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ น้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่พริกเลยครับ พริกนี่ตำนะครับ ตำหยาบๆนะครับผมไม่ต้องตำละเอียดมาก ตามด้วย กุ้งนะครับผม หมูสับนะครับผมแล้วก็เส้นนะครับ ผมเกือบลืมครับ นี่ครับ ผงปรุงของ มาม่าครับ ใส่ไปเลยครับ คลุกครับผม นี่ครับตามด้วยผักที่เราลวกไว้แล้วนะครับ หอมใหญ่ครับผม มะเขือเทศนะครับผม คลุกเคล้าผักให้เข้ากันอีกทีนะครับผม เอาละครับ สุดท้ายครับผม ต้นหอมผักชีครับ ใส่ไปครับผม เพื่อความหอมและความสวยงามครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันครับผม